ครับ สวัสดีครับอ่ะ อ่า สวัสดีช่วง อ่ายามแลงเนาะครับเนาะของวันหยุดเนาะครับเนาะอ่าวันหยุดวันหยุด อ่าก็คือเก่าครับผมมาเฮ็ดกับข้าวกันเนาะครับเนาะวันนี้มีวัตถุดิบ แบบสุดๆเลยครับ <laughs> ไปเจอในตลาดพอดีเนาะ อ่ามาจากบ้านเพิ่นบอกเขาจะเอามาจากบ้านเขาเนาะ อ่านี่ครับผม นี่ นี่ครับ จั๊กจั่นครับผม ยังสดๆอยู่เลยครับ ได้มาซองถุงครับ นี่นี่ได้มาซองถุงเลยครับถุงละห้าสิบบาทนะครับเนี่ยอ่าพอซื้อขนาดครับ หลายๆนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิเอามา มาแกงนะครับเนาะ นี่แกงใส่ไข่มดแดงแล้วก็ผักหวาน ครับแกงใส่จั๊กจั่นนี่แหละ นี่ เนาะไปตลาดมาเมื่อกี้นี้เนาะมีไข่มดแดง จั๊กจั่นสองถุงแล้วก็ผักหวานนี่นะครับ อ่า ผักต่างๆพร้อม อ่าใบผักอีตูต้นหอมเฮานี่แหละตะไคร้นะ อ่า นะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันครับเนาะมากิน นำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ะเดี๋ยวไปแกงกันเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องเองหลายๆอย่างก่อนนะครับเนาะไปไปแกงกันเลย
อ่านะครับเนาะ เริ่มจาก อ่าการตำพริกกับตะไคร้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวหั่นตะไคร้ลงไปก่อนครับ ตะไคร้มันใส่ซองหัวเนาะครับเนาะ พริกประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดเนาะครับเนาะพริกแดงจินดาเนาะครับ ซอยๆลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว โขลกให้มันเข้ากัน นะบ่ต้องถึงกับละเอียดปานใดดอกครับเอาพอหยาบๆก็พอแล้วเนาะครับเนาะ เครื่องแกงของเรามีสองอย่างแค่นี้ครับ อันนี้แกงโลลาวสูตรอีสาน บ้านเฮาเนาะครับเนาะ แต่สูตรอื่นก็ แล้วแต่ท่านชอบเนาะครับเนาะอ่าครับโขลกไปเรื่อยๆให้มันละเอียดไปเลยนะครับเด้อ อ่าหลังจากนั้นก็ ตั้งหม้อไว้นะเอาพริกกับตะไคร้ที่เราโขลกนะลงไปตั้งหม้อไฟให้เดือดเลยนะครับเนาะ เติมน้ำปลาร้าครับมานี่เอาน้ำปลาร้ามาใส่ นะครับเนาะอันวันนี้ขออนุญาตใช้เตาถ่านนะครับเด้อแกงเตาถ่านครับจะได้หอมๆนะครับเนาะ แก๊สบ่ได้เอามาน้ำครับไม่สะดวก นี่ใส่น้ำปลาร้าไปเลย น้ำปลาร้าในกระปุกเขานี่ละ ใส่ลงไปแกงลาวๆต้องมีน้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ อ่าครับแกงไปเรื่อยๆให้หม้อเดือดไปเลย อันช่วงนี้นะก็คือปรุงไปเลยนะครับเด้อเพราะว่า จั๊กจั่นกับไข่มดแดงนะสุกง่ายอยู่แล้วนะครับเนาะ บ่ต้องเอาไปปรุงตอนในที่ใส่เนื้อสัตว์นะครับปรุงไปก่อนเลยครับผงชูรสน้ำปลานี่แหละครับ เสร็จสับแล้วก็ จั๊กจั่นลงไปเลยครับ นะครับเนาะเอาไปขัวให้สุกแป๊บเดียวครับ สุกง่าย นะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ ปรุงน้ำปลาไปก่อนเนาะครับเด้อ ใส่ไปสักหน่อยก่อนนะครับเพื่อจะ สุภาพใส่ลายเดี๋ยวชิมไปก่อนเนาะ ถ้ามันจืดยังไงเราก็ใส่เพิ่มได้ทีหลัง แต่ถ้าว่ามันเค็มเราออกบ่ได้เด้อครับเด้อมีแต่เติมน้ำอย่างเดียวได้บาดนี้ <laughs> นะครับเนาะอ่ะชิมมันก่อนครับ ถ้าได้รสชาติ ตามใจแล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยครับ นี่ค่อยๆเคี่ยลงนะครับเนาะเพราะว่าไข่มันจะแตก แต่พอมัน โดนน้ำร้อนน้ำร้อนลวกแล้วมันก็ ไม่แตกแล้วล่ะครับอ่า หลังจากนั้นก็คือเอาผักของเราเนี่ยตามลงไปเลยนะครับเนาะนี่ครับ ไอ้ผักของเราเนี่ยมันมีผักหวานต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลักนะครับเนาะผักอีตูเฮานี่แหละอันนี้เลยเอาลงไปเลยครับ นี่ พอผักหวานของเราเนี่ยมันโดนน้ำร้อนแล้วเนี่ยโอ้ได้กลิ่นหอมเลยครับ หอมจริงๆครับอืมผักหวานป่าเนาะครับเนาะ ถือน้ำร้อนโอ้อยากให้ได้กินตอนนี้เลยครับหอม อ่าน้ำจะคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนึงเนาะครับเด้อ ถ้าผู้ใดมักน้ำหลายเดี๋ยวก็ค่อยเติมเอาเนาะครับเนาะอ่าแต่สำหรับสูตรของสอนาโนเนี่ยคือประมาณนี้ครับอืม พอดีครับ อ่า ตั้งไฟไปเรื่อยๆให้สุกเลยเนาะครับเนาะ บ่ต้องเทิงนะครับเด้อเดี๋ยวผักมันจะ มีสีสัน ที่ไม่น่ากินครับถ้าถ้าแกงเทิงนี่เนาะครับเนาะอ่าถ้าชิมเบิ่งแล้วพอพอใจแล้วก็ ตักเสิร์ฟเลยครับ นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับ แกงบ้านเฮาง่ายๆแกงง่ายกินง่ายๆแกงลาวเนาะครับเนาะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเนาะครับ อ่านะครับเด้อสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ฝากช่องอีกคือเก่านะครับเนาะให้เพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม